ทุกคนครับโอ้ในตอนนี้นะครับโปรโมชั่นสงกรานต์ออกมาแล้วครับมีคูปองส่วนลดเยอะสุดแห่งปีเลยสำหรับคนที่อยากจะได้แอร์โซล่าเซลล์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้นาทีทองเลยนะครับโอ้โหรีบมาเลยรีบมาด่วนเลยนะและสำหรับคนที่อยากจะมาโชว์รูมพี่ Mhee Solarcell นะครับโชว์รูมพี่ Mhee Solarcell เดี๋ยวขึ้นแผนที่ไว้ให้นะอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพนี่ครับขึ้นแผนที่ไว้ให้แล้วนะครับและก็สำหรับพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือว่านะครับพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากจะได้โซลาร์เซลล์ไปใช้งานที่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศเลยนะอ่ะเอาละครับสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะครับต้องแจ้งนะครับนิดนึงนะว่าร้านพี่หมีนะครับเราจะหยุดวันที่ 11 เมษายนนี้เพื่อไปบริจาคโซลาร์เซลล์ช่วยเหลือน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะสำหรับคนที่อยากเดินทางมาโชว์รูมพี่ Mhee Solarcell รีบมาด่วนเลยนะครับรีบมาด่วนเลยนะอ่ะเอาละครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้พี่ Mhee Solarcell ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ